ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมกับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ แอดกับผ้าได้มาตามแนวทางฮานอยพ่อลึกลับเนาะครับผมก็ได้มาแล้วเนาะครับผมก็ มื้อนี้ ขอลงสาแน่ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับเด้อพอดีว่า ตั้งเสาเอกเสาโทอยู่วัดเนาะครับผมคือเสาเอกเสาโทคือเป็นศาลาเอ้ยเป็น โรงครัวเนาะครับผม บอกผิดบอกถือกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อกะขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผม ที่ว่าสายบุญเนาะครับผมที่ว่าได้เข้ามา ร่วมเฮ็ดบุญกับโชคเนาะครับผมก็มีอยู่ สี่หาคนเนาะครับผมก็ได้ จดรายชื่อรายนามให้พระอาจารย์สวด สวดเสริมบารมีให้เนาะครับผมก็ เดี๋ยวให้พระอาจารย์ สวดเสริมบารมีให้เนาะครับผมก็ขอสาธุ อนุโม อะอนุโมทนาบุญนี่นะครับเด้อ เว้าผิดเว้าถือกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับเด้อ สิพามาเบิ่งตัวเลขเนาะครับผมบาดนี้ อาจจะ บ่เสียเวลาเนาะครับผม ครับผม อ้าวกลับหัวนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ครับผมนี่ครับ ฮานอยพ่อลึกลับนะครับผมวันที่เจ็ด เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม วันนี้วิ่งห้ากับเก้านะครับผม สามโตกับมีห้าศูนย์เก้า แปดสี่เจ็ด หกหนึ่งสามนะครับผม ตัวเด่นนะครับห้าศูนย์เก้า สองโตนะครับผมก็มี ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าหก เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าเก้านะครับผมสำหรับ แนวทางฮานอยพ่อลึกลับนะครับผมตัวเด่นกะ ห้าศูนย์ ห้าหก เก้าเจ็ดนะครับผม ครับถ้า เอฟ ซี มักจับเล่นหุ้นก็ลองพิจารณาเบิงนะครับผมเพราะว่าเลขหุ้นของคุณพ่อก็เข้านะครับผมแล้วก็สำหรับเลขวิ่งห้าน้อยเมื่อวาน ก็ เข้านะครับผมสำหรับเลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับผม ครับผมลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้า เอฟ ซี ชอบค่อยซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ได้เอาแนวทางฮานอยพ่อลึกลับมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับผม ถ้า เอฟ ซี มักสองตัวหลังก็ลองตัดเลนเบิ่งได้นะครับผม ศูนย์เก้า สี่เจ็ดหนึ่งสามนะครับผมก็ลองจับเลนเบิ่งนะครับผม หรือสิมักเลขวิ่งจับคู่ก็ได้นะครับผม ห้าเก้าเก้าห้านะครับผมก็มีเลขวิ่ง นะครับผม โชคก็สิได้ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผมก่อนจะได้กลับบ้าน ก็ขออนุโมทนาบุญนี่นะครับผมสาธุกับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ครับผมถ้า เอฟ ซี คนใดชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ